สวัสดีครับผม สวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่านครับ วันนี้ผมช่างกบนนท์อาสาผู้หลวงรายงานสภาพอากาศครับ และขอร่วมไว้อาลัยกับผู้ที่เสียชีวิตและจากไปในเหตุแผ่นดินไหว นะครับ ที่มีผลกระทบต่อไทยนั่นเองครับ ตึกถล่มมีผู้เสียชีวิต มากกว่าหลายสิบรายเลยทีเดียวครับ การที่เกิดนะครับ ภัยพิบัติแผ่นดินไหว หรือว่าสาเหตุนั้นเกิดจาก รอยเลื่อน ต่างๆที่อยู่บนเปลือกโลกนะฮะ เราสามารถที่จะคาดการณ์และวางแผน ได้อย่างแม่นยำได้นะครับ ก็มีประเทศที่ทำเช่นนี้แล้วประสบความสำเร็จ หลายประเทศแล้วนะครับ อย่างเช่นญี่ปุ่นนะครับ เขาวางแผนล่วงหน้า สามสิบ ปีนะครับ รอยเลื่อนต่างๆนะครับนะฮะ จะเลื่อนทุกๆปีนะครับ จะมีผลกระทบ หรือแผ่นดินไหว วัดแรงสั่นสะเทือนได้ ทุก สิบ ปี สิบเอ็ด ปี สิบสอง ปี ก็จะเวียนกันไปนะครับ และจะ มีผลกระทบหรือแผ่นดินไหวใหญ่ทุกร้อยปี สิ่งเหล่านี้ครับเราสามารถที่จะ คาดการณ์ได้อย่างแม่นยำฮะ หากเราไม่คาดการณ์หรือว่า ไม่รู้ว่าเขาจะเกิดขึ้นตอนไหน เราก็ไม่สามารถที่จะเตรียมรับมือได้ทันนะฮะ นี่คือภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ ทำให้ มีผู้เสียชีวิตนะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ หรือกระทั่งแม้ เสีย ทั้ง ทรัพย์สินนะครับ บ้านเรือน หรือว่าตึกราบ้านช่องต่างๆก็พัง ที่สำคัญนะครับ ชีวิตของคนนั้นเราไม่สามารถที่จะ save your life ได้เลย ผมช่างกบนนท์ฮะ ช่างกบนนท์เป็นคนธรรมดาอย่างนี้แหละครับผมแต่ สามารถที่จะ ใช้เอกสารที่ จำมา เอกสารที่ญี่ปุ่นถ่ายทอดมาและร่วมแข่งขัน World Competition ไม่แค่ปีเดียวครับ ผมทำมา สี่ห้า ปีถึงจะได้ระดับ World Competition เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้า เป็นการ วิเคราะห์ปัญหา เห็นจุดที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าไม่ว่าจะเป็นการสร้างโรงงานโครงการล้านล้านบาทนะครับ สร้างโรงงานประกอบรถยนต์ให้สายการผลิต เขามาทำเอกสารนี้หนึ่งปีนะครับ จะทำเสร็จก็สี่ปีถึงจะ present ว่าทางโรงงานแล้วจะได้ผลประโยชน์เท่าไร ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น น้ำท่วมแผ่นดินไหว จะทำอันตรายต่อสายการผลิตของเขาร้อยปี ญี่ปุ่นทำได้นะครับ และตระกูลโมริ ก็เป็นผู้ช่วย รัฐบาลของญี่ปุ่นเพื่อที่จะคาดการณ์อีกสามสิบปีจะเกิดน้ำท่วมใหญ่แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นเขาก็ทำเสร็จเรียบร้อย ผมก็มีเครื่องมือนั้นนะครับ และผมก็ทำ สิ่งประดิษฐ์ไปแข่งกรมการข้าว กำลัง present ที่กรมการข้าวเขาเห็นเขา ร้องใส่ก่อนนะครับ เพื่อที่จะกำราบให้หยุดพูด เครื่องมือนี้เป็นสิ่งที่ดีบางท่านก็ไม่รู้แต่ท่านที่รู้ก็มาขอไปทำงานด้วยนะครับศูนย์ เตือนภัยพิบัติแห่งชาติของประเทศไทยไปอยู่กับอาจารย์ประโมทไหมท่านที่เป็นวิศวกรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะครับเป็นศิษย์เก่าแปดสิบอายุแปดสิบกว่าปีนามสกุลณอยุธยามาชวนไปอยู่กับอาจารย์โมทเพื่อที่จะเอาเครื่องมือนี้ เล่าให้เขาฟัง ว่าเขื่อนลำปาวนั้น สามารถแตกได้แน่นอนแล้วครับเขื่อนลำปาว เป็นเขื่อนที่สร้างขึ้นโดยการ ใช้แกนดินเหนียวพร้อมหินทิ้งนะครับ หนึ่งอ่างและ เป็น standard ของ ยู เอส เอ มีความมั่นคงแต่ ในช่วงต่อมาเป็นอ่างแฝดนะครับขุดให้เป็นอ่างคู่ใหญ่กว่าเดิมอ่างแฝด สร้างแต่ภายหลังนี้มาตรฐานของไทยเมื่อเกิดแผ่นดินไหวน้ำกระเพื่อมน้ำกระชอกมีโอกาสแตกไหมครับมี หนึ่งเป็น standard ไทยสองหนึ่งครับผม เราไม่ได้คิดอย่างนั้น เรารู้แค่ว่าไม่ได้อยู่กับรอยเลื่อน ที่เป็นอันตราย แผ่นดินไหวอยู่พม่า ตึกราบ้านช่องที่ไทยถล่ม เห็นไหมฮะ มีผลกระทบไหมครับรอยเลื่อนที่ใกล้ที่สุดที่เขื่อนลำปาวก็จะเป็นรอยเลื่อนเพชรบูรณ์รอยเลื่อนบึงกาฬ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ทุกรอยเลื่อนนั้นเขาจะเลื่อนประมาณสองเซน ทุกๆปีแต่ รอบไหนที่เลื่อนมากก็หมายความว่ามีการรั้งการ ดึง ในพื้นผิวรอยเลื่อนที่เป็นขรุขระเมื่อรั้งมาก สิบปีเลื่อนออกก็คือ ก็เกิดแผ่นดินไหว เนื่องจากเขาเลื่อนไม่ได้สองเซนแต่ทุกในทุกๆปีนั่นเองครับเมื่อรั้งตึงก็ขาด ก็เป็น แผ่นดินไหวที่ใหญ่ แผ่นดินไหว เจ็ดริกเตอร์ขึ้นไปนะครับจะเกิดผลกระทบเสียหายอย่างที่เห็นนะครับวันนี้ผมจึงไว้อาลัย แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเราสามารถคาดการณ์ได้ในสไตล์ของ ยู เอ ส เอ United Kingdom ในสไตล์ของมาตรฐานของ จี เอส นะครับ Japan Standard Industrial เราสามารถคาดการณ์ได้แต่ประเทศไทย เราอีกห้าสิบปีถึงจะรู้เพราะกำลาบก่อนก่อนนะฮะเราผมกำลัง พูดให้ฟังกำลาบผมก่อนไม่ให้ผมพูดนะฮะ เครื่องมือนั้นนะครับที่ให้ไปพี่ที่อยู่ในมหาบรมมหาราชวังโครงการหลวงหรือว่าโครงการพระราชดำริท่าน นั่นแหละเข้าใจนะครับเครื่องมือนั้นนะฮะแต่บางคนเป็นอาจารย์ผม เอาไปแล้ว ก็ได้ที่หนึ่งของประเทศที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ปีเดียวปีสองไม่ได้เพราะไม่ได้ทำเองโทรมาให้ผมไปทำให้ผมก็ไม่ทำให้เพราะ ท่านเป็นอาจารย์ต้องทำเอง สิ่งที่ผมรู้คือ มหาลัยในประเทศไทยยังไม่เป็นนั่นเองครับ โรงงานน้ำตาลใกล้บ้านนี่นะครับ ลดต้นทุนในการปลูกอ้อยนะผมทำลดต้นทุนในการทำนาข้าวนะใส่โซเชียลไว้ลบโซเชียลออกและไปแข่งขันได้ที่หนึ่งลบ ลดต้นทุนในการปลูกอ้อยนะครับทำปีเดียว ปีสองก็ทำไม่ได้ เพราะไม่ได้ทำเองนะฮะเอาผมเป็นไกด์ ผมก็ยืนยันได้ว่าประเทศไทยยังไม่มีใครที่รู้ มากนะครับ ผมเป็นนักประดิษฐ์และผมจำ กลไกของเอกสารนี้ มาทำมาทำทุกวันทุกวันจนเป็นจนแข่งขัน World Competition ระดับโลกที่หนึ่งของระดับโลกและญี่ปุ่นก็คอมเมนต์ให้นะฮะจนได้ดีนะครับ แต่เก่งเกินไปก็อยู่ไม่ได้ ผมก็เลยทำสิ่งประดิษฐ์พร้อมเครื่องมือนี้นะครับ เข้าไปไว้ในบรมมหาราชวังให้พี่เขาไว้ ก่อนที่ผมจะระเหยกลายเป็นไอ ก่อนที่จะตายจากโลกนี้ไปก็สิบปีแล้วครับผมเราสามารถที่จะเอาเครื่องมือนั้นมาทำได้นะครับเดี๋ยวจะให้ผมไปอยู่กรมอุตุอีกแล้ว แล้วก็อยู่กรมฝนหลวงแล้วก็อยู่อุตุใช่ครับผม ดังนั้นท่านคงไม่มาหาชวนมาอยู่ประจานประโมทอยู่ศูนย์เตือนภัยแห่งชาตินะฮะเพราะว่า ผมรู้มีเอกสารที่เล่าให้เขาฟังได้เขื่อนลำปาวจะแตกเป็นไงเห็นน้ำกระเพื่อมไหมครับ ที่สุโขทัย ถ้าน้ำกระเพื่อมที่นี่ที่เขื่อนลำปาวเขื่อนลำปาวแตกไหมครับ ทุกเขื่อนมีโอกาสแตกไหมครับ มีครับ เพราะฉะนั้น ก็อยู่กับจังหวะของเขาที่จะ เนี่ยโยกย้ายกระเพื่อมที่ไหนนะฮะแต่ละเขื่อนก็มีความแข็งแรง โครงสร้างที่สร้างมาก็มีความแข็งแรง เพราะฉะนั้นตรวจตราดูแลครับเขื่อนภูมิพลมีดิ่ง นะครับ วัดแรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหว ตอนนี้ดิ่งยังแกว่งอยู่นะครับ ดิ่งนี้จะแกว่งแกว่งเป็นปีนะฮะ <laughs> หากมีแผ่นดินไหว เพราะฉะนั้น มีนะครับ มี ข้อมูลหรือว่าความรู้ที่สามารถคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำครับ เราจะเปิดรับไหมหรือว่าเราจะเป็น Thailand Only อยู่แบบนี้นะครับ ไม่เหนื่อยก็อยู่แบบนั้นแหละครับ แต่ผมเห็นภัยพิบัติแล้ว ผมเศร้าใจจริงๆ วันนี้ผมก็วนนท์อาสาฝนหลวงรายงานครับ ผมรู้ครับว่าจะเกิดขึ้นก่อน และวันนี้ก็จะมีฝน อ่าไม่ใช่รัฐลดน้ำบอกไม่มีฝน แต่ผมก็รู้ว่าจะมีฝน เริ่มครับ วันนี้ยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไม่รัฐบอกว่าฝนจะตกก็ไม่เชื่อ ไม่เป็นไรอ่าโอเค มาตรฐาน ประเทศไทย Thailand Only ทำนาแล้ว ต้องไม่เป็นหนี้ นี่คือ Thailand Only นะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วครับ ใส่ปุ๋ยแล้วเมื่อคืน ใส่ตอนกลางคืนแหละกลัวคนเห็น กลัวคนรู้ว่าใส่ปุ๋ยอะไร แก้วครับ เก็บของ กลับบ้าน